นี่ค่ะเซมโตเอสศูนย์สาม
เรา
แต่งมอนเตอร์วันเลทแล้ว
นี่เป็นรีโมทนะครับ
เงียบว้า
ต้องมีเสียง test ด้วย เอามาอธิบายคำนี้
ถามพี่เขาไม่รู้
อันนี้มันไม่มีชื่อหรอกใครแต่ว่าอธิบายเพื่อ ตั้งชื่อเอาเถอะมัน เอช วาย โฟมของ เอช วาย อ่ะเนี่ย ยี่ห้อโฟมมันอยู่นะตัวนี้ยี่ห้อโฟม
นี่เห็นชัดไหม นี่เป็นรีโมท สวยแปลก
ไอ้เอ็มเอาเยอะๆมันทิ้งโค้งเออ
อืม
ไอเอ็มมันเอาพี่ดิ ลาฟุตเลนอ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเซ็ตเครื่องกันอยู่ครับ
โอ้ยเล่นทันเล่นทันแรงลงเลยตาย
เออเอาทานช้าไปก่อนดีกว่านะ
โอ้โห
เออ จะจะเอาทานเต็มเหนียวมาเล่นอีกแล้ว
ใส่ทานเดิมๆเหมือนครับ
ทำไมตรงพวกนี้ประกาศขายด้วยค่ะ
โอ้โห
พี่หนุ่มขวาใส่แล้วด้วย
เอาตัวไหนอ่ะ
เขาเขามีเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เอามาตัวไหนที่บ้านอ่ะ
ตอนแรกหาไม่เจอไอ้ไอ้ฟุกมันเอาไปเล่นไหนไม่รู้
ได้ครับ
ไอเอ็ม
ฮะ
แล้วหมาด้วยจ้าที่แปลกระดูกมา
เอาก็เอากระดูกหมาหมาหมาที่ตายแล้วมาใส่
อ๋อเขาตายแล้วด้วย
ก็
สุดยอดเด็กน้ำไม่อาบ นะ เนี่ยที่ใครเต็มคอมา
ไปแต่เช้าหน่อยทีเนี้ย ไปเมื่อวานดีกว่าว่า
ที่ใครเต็มคอไปหมดเลย
นี่ตั้งเมื่อวานมั้งวะ
อ้าวตากล้องไม่พากเลยนะยืนนิ่งคุณภาคดำเนินรายการต่อไปเลย
เจ็บคอ
เจ็บคอครับ
ครับผม
อ๋อยังไม่ชินเหมือนเครื่องบินใช่ไหม
กระทิงแดงยิ้ม นี่ครับระหว่างดูรถก็มีเตะบอลเลย อ๋อ
อย่าอย่าอย่าถ่ายบ้านนอกเดี๋ยวเขาจะบอกไอ้ชนบทชัดๆ
เอาเปิดรีโมทยังเปิดรีโมทยัง
อันนี้เป็นสนามหญ้านะครับ ระดับ
ใส่แบตยัง
ผู้
กิ๊กก๊อก
ใส่แบตแล้ว
สนับสนุนหลักของรายการ ไม้ขีดไฟตาพญานาค
โอเค